ดูสิ มา
โอเคเดี๋ยวลูกก็ไหลออกมาหรอก เราใช้งานแม้กระทั่งคนท้อง โอ้โหนี่จะ
บรรยากาศออฟฟิศมันดี
นี่ นี่จะขึ้นขาอย่างก็ต้องมาทำงาน
เออ
เอาละครับวันนี้อีกแล้วนะเราจะเจอกับสาระแนคลาสสิกกัน
เอาของดีๆที่เราเคยทำมามาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
สัปดาห์นี้เป็นของคุณอู๊ดเป็นต่อ
โอ้คนนี้เป็นดาราตลกที่ พี่น้องครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าอ่าอ่ามีโพกผ้าตลอดเพราะเปิดมานะโอ้โห
ที่ เปิดเปิดมาเขาเขาเป็นหม่อมฮะ
เป็นหม่อมคือหม่อมหม่อมราชวงศ์
อ๋อไม่ใช่ฮะหม่อมหม่อมบางฮะพุ่งไปนี่เลยฮะเป็นหม่อมบาง
ว่า
และตอนนี้นะฮะเขาทำธุรนี่นี่อึ้งอึ้งเลยฮะหม่อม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 คุณสแกนแผ่นเลยฮะหม่อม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 
ไม่ปรึกษาด้วยจะเล่นอย่างนี้ จะเล่นหม่อมอะไร หม่อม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 
ต้องบอกว่าหม่อมเจ้าที่
เฮ้ยหม่อมหม่อมเจ้าเหรอ
เอ้ยไม่ใช่หม่อมบางพามเห็นนะเดี๋ยวนี้กูมีมีมีเอฟเฟกต์เอง พาม
เวียงเฮ้ยเอาเลยเล่นตลกเล่นเต็มที่เลยสดมยังไม่ออกจากตัวกู
เอะอะทำอะไรทำอะไรอารมณ์ขึ้นนะนี่เห็นไหม
เฮ้ย
น่ากลัวสดมน่ากลัว
ขอโทษขอโทษมันเป็น character เฉย
เอาละครับคุณต่อต่อกันที่คุณอู๊ดเป็นต่อ
อู๊ดเป็นต่อ
ต่อกันที่คุณอู๊ดเป็นต่อ
เอ่ออู๊ดเป็นต่อตอนนี้ทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้อ่ามีมีร้านชาบูเขาชาบูอู๊ดเป็นต่อ
มีร้านไม่ใช่เหรอ อ่า อร่อยมากใช่ไหมร้านใหญ่เลยอันนี้แหละที่ปปสเขาเตรียมว่าใช้ฟอก
ใช่ครับไม่รู้ ใจเย็นครับใจเย็นครับคุณสดมฮะคุณใจเย็นครับ
โอ
ไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยวกัน
้ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
พวกนั้นกันนะฮะเพราะเขาเริ่มทำธุรกิจเขาบอกว่าอะไรไหมกลัวคนไม่เรียกไปเล่นละคร
นี่ไงคนวงการบันเทิงนี่ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่มีงานไงเพราะมันไม่มีความมั่นคงเห็นไหมเดี๋ยวก็จะไม่มีงานนู่นงานนี้เดี๋ยวจะหายไปปุ๊บต้องไปทำอย่างอื่น
อ่า ครับอ่า อย่าพูดเยอะเดี๋ยวเข้าตัวเองนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีด้วยเอาละครับแล้วเราจะไปทำอะไรก็คือว่าคุณอู๊ดคุณอู๊ดนี่เขารักรถมาก
นี่ไง นี่ไง ใช่ใช่เก็บเงินซื้อรถมากว่าจะได้มาสักคันหนึ่งถูกไหม
แต่ โอ้โหนี่เมียถามแล้วถามอีกนะฮะโดยมีหน้าม้าเป็นคุณเจี๊ยบที่สนิทกับเขา
เจี๊ยบเชิญยิ้มนะ
ครับผม
รู้ใช่ไหม
ครับผมนั่นแหละฮะ
นั่นแหละ ช่วยเรา
ใช่ฮะ
ช่วยเรา
จะเกิดอะไรกับรถคุณอู๊ดเป็นต่อ
ไปดูครับ
ครับผม
คันนี้แหละฮะ
นะครับ เอาละครับ
โอ้ ไม่รู้นะเนี่ยว่าเบื้องหลังเป็นอย่างเงี้ย
เจ๊งเลย
หน้าแท้ๆของพี่อู๊ดเลยนะฮะ
ยังไง
แต่ว่ามันเผลอตัว
เอออย่างนี้ดีกว่าอุ่นเราหาดีเลยเลย
เออเอาแก
นี่เหรอ
โอ้ยบ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยค่ะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา
สวัสดีครับนี่ครับ
ปลอมผู้ช่วยตัวปลอมครับ
จะไป พาเราไป
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่นี่เหรอ
ผู้ช่วยเขาหมายถึงว่าผู้ช่วยที่จะมาให้คำแนะนำเรา
กูรู้แกโง่ไม่ต้องบอกกูหรอกเคยเข้าวงการบันเทิงก่อนเยอะไม่ถ่ายเลยเขาถ่ายอยู่เนี่ย
ตายทำไมคนเยอะแยะ
หัวร้านเดี๋ยวพี่เป็นต่อเขาว่าเปล่าเปิดหัวร้าน
ไม่เป็นไร
เสียลุกป่ะพี่เสียลุก
เออ
จริงปะตอนถ่ายเราแค่ใส่ไง
ใช่ นี่ไม่ได้ถ่ายหรือไงเนี่ย
มันเบื้องหลังเฉย
มาเลย เพิ่งคิดได้
ไม่ทันแล้ว
มันเคลิ้มนานมาก
เริ่มถ่ายกันเลย
สวัสดีครับแหมกลับมาพบกับเราสองคนนะครับในรายการเกษตร
จะดีดทำไมนักหนา
มาพบกับผมเจี๊ยบเชิญยิ้ม
ผมอู๊ดมกจกครับ
พี่น้องครับอย่างนี้นะ
ของของผมครับ
อ๋อยืมไทยหน่อยสิครับ
เออ วันนี้เรามาที่สวนอ่าสวนแก้วมังกรที่คลองสิบครับพี่น้องรังสิต
โอ้เขาบอกว่าที่นี่เขาจะมีอาชีพหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นปลูกส้มนะฮะและที่ขึ้นหน้าขึ้นตาที่สุดนะครับที่
คือสิว
ถูกต้องแล้วที่นี่เขาปลูกสิวทุย ไม่ใช่อย่างนั้น วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่อู๊ดครับ
วันนี้เราอยู่ที่สวนเกษตรของแก้วมังกร
น่าจะหาพิธีกรใหม่เลยไอ้นี่ไม่ได้เรื่องหรอก
เกษตรหันษาจริงครับ
ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยมึงอะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
เกษตรหันษาอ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 า
ไม่ลูกคอไม่ต้องมีลูกคอเอาเลยซึ่งมีผมเจี๊ยบเชิญยิ้มนะครับ
อู๊ดมกจกครับ
มึงเอาจริงๆนะเขาเปลืองเทปไอ้อุ๊ด
แต่เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมราย
โอ้ถีบไม่ได้ใช้แต่เลย
และวันนี้แน่นอนครับเราอยู่ที่
เพราะ
จังหวัด
จังหวัดนครนายกคลองสิบครับพี่น้องครับ
ถูกต้องฮะเกือบโดนถีบไปได้ ที่นี่นะครับ ฮะปทุม
ปทุม
แก้วมังกรนี่ก็คือเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าผลไม้มงคลเขาบอกว่าเอ๊ะแก้วมังกรเนี่ยเคยเห็นต้นมันไหมนี่คืออะไรครับพี่อู๊ดครับ
นี่คือกล้ากล้าของต้นแก้วมังกรครับ
เป็นลูกมันเป็นยังไงอ่ะ
แก้วมังกรได้ได้ถ้าอยากกินเดี๋ยวหาให้กิน
ไหน
นี่อยู่นี่ครับพี่น้องครับ
ไหน
ไอ้บ้าเอ้ยทางนี้
เออต้องแนะนำพี่ชื่ออะไรนะฮะ
ป้อมครับ
พี่ป้อมอันนี้คือพันธุ์อะไรครับ
อ่าอันนี้เป็นพันธุ์เวียดนามครับ
เดี๋ยวพี่อุ๊ดพี่ลองลองลองชิมอันนี้ดิ เป็นไงฮะรสชาติเป็นไงฮะ
ไม่เห็นหวานเลย
เหรอฮะไหนฮะ เขาให้กินเนื้อเขาให้กินเนื้อ
ไอ้แก้วมังกรเนี่ยนะฮะมันเข้ามาในเมืองไทยมาเข้ามาในในบ้านเราได้ยังไงอะครับ
คือขั้นแรกนะครับก็ต้องไปขอวีซ่าก่อนนะฮะก่อนที่จะไปทำพาสปอร์ตพอวีซ่าผ่านเสร็จปั๊บก็ไปยื่นพาสปอร์ตถ้าเกิดผ่านเสร็จปั๊บก็ได้มีโอกาสเข้ามาในเมืองไทยครับ
โอ้ครับ
ขวางหน้าเจี๊ยบอีกแล้วไอ้บ้าเนี่ย
ไม่ใช่คนต่างประเทศเปลือกเขาสวยมากเลยนะครับ
ครับผมนั้นบางทีเขาจะไปปลูกเป็นไม้มงคลไม้ประดับ
เอ้าแล้วมันไม่เลื้อยไปทั่วเหรออย่างนี้
อ๋อเราก็จะมีหลักไว้ปลูกครับ
อย่างนี้ก็ต้องไปปลูกที่หลักสี่ใช่ไหมครับ
ครับผมเลยไปหน่อยก็ได้ที่หลักที่ที่มีสายไฟโยงอยู่นั่นใช่ไหมครับ
ครับ
อันนั้นเสาไฟฟ้าอันนี้เสาไฟฟ้าไอ้บ้าเอ้ยอะไรมันสูงขนาดนั้นนะ
มีนะครับเราปลูกไว้ข้างบนต้นหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู
บุกบุกต้นเสาไฟฟ้า
อยากเห็นหรือยังครับพี่น้องครับ
เนี่ยฮะ
โอ้นี่ไงครับพี่อุ๊ดครับโอ้โหแก้วมังกรเฮ้ยเราเจอแล้วปัญญาอ่อน พูดครับ
ครับ
ไอสิ่งที่เราอำเขาไว้แล้วก็พูดไว้มันมีจริงๆด้วยพี่
อะไรครับพี่น้อง
แก้วมังกรบนเสาไฟฟ้า
บนเสาไฟฟ้าครับมันไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องตลกครับมันมีจริงๆด้วยพี่อุ๊ด
ไอ้บ้าเอ้ยขึ้นไปได้ไงวะ
นี่เราเขาเลื้อยขึ้นไปเองหรือว่าใครอุตริเอาไปปลูกตรงนั้นนะ
แล้วมันไม่มีรากลงมาที่ดินด้วยนะมันขึ้น
เขาเลื้อยไปเองเลย
เนี่ยออกมาลูก
อะไรอย่างเงี้ย
พี่ป้อมครับมีข่าวลือมาว่า ไอ้ข้างในของแก้วมังกรเนี่ยเม็ดเม็ดเม็ดเนี่ยมันทำให้เป็นมะเร็งได้ด้วยใช่ไหมพี่
มีแนวโน้มว่าอาจจะทำให้เกิดมะเร็งได้แต่คุณต้องกินเม็ดดำๆมันเปล่าๆเนี่ยประมาณวันละสองกิโล
โอ้โห ใครจะมานั่งบ้ากินเปล่าสองกิโลแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ยสองกิโลนี่ทำให้เกิดมะเร็งต่อวัน
ไม่ครับถ้ากินวันละสองกิโลนะครับจะอดอาหารตาย ไม่ต้องกินอย่างอื่นนะกินวันละสองกิโล
พี่พี่มีคณะอยู่ไหมครับ
เอาตลกขนาดนี้ก็ไม่ไหวแล้วพี่น้องครับ
ผลักตกน้ำเลยดีกว่า
เอาเลย
ผลักเขานะ
ผลักมือพี่ สิพี่
ขึ้นแล้ว
ขึ้นมา โอเคแล้วเรารู้
เฮ้ย
พี่ น้ำน้ำพี่อุ๊ดพี่อุ๊ดพี่อุ๊ดมัน
ไอ้งู น้ำเนี่ยเขามีหมามุ้ยปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
คันครับ คุณเจี๊ยบครับ เหมือนปีใจ ไอ้ลงไปเมื่อกี้สงสัยไม่กำลังจัดวันเกิดพอดี
แล้ววันนี้ครับรายการเกษตรหันษานะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ป้อมมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับพี่
เจ้าแล้วก็พร้อมกับ ไร่
สวน
สวนเกษตรแก้วมังกรรังสิตคลองสิบด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะมาได้ไหมฮะ
เดี๋ยวพี่ปิดรายการอยู่ทำไมฮะ
รีบจริงๆเนี่ย
รีบทำอะไร
ไปเอาปิงออกจาก
วิ่งไปเลยครับห้องน้ำข้างหลัง
เอารถมึงไปนะรถทีมงานมีปะ
ฮะ เอารถไปนี่เป็นจะเป็นอะไรอ่ะ
แป๊บเดียวนะ
ไม่เป็นไร
ของเจ็ด
เออ
เขาเติมน้ำมันแล้ว
ของเจ็ดเองเหรอของเจ็ดตรงเนี้ย
ใช่ไง
ไม่ใช่ก็ไปตรงนี้เสร็จแล้วฉันก็ไปฟิวเจอร์ไง
อืม
ฉันก็ไปกับพ่อที่ฟิวเจอร์
อ๋อแล้วพี่เจ๊ก็กลับมานี่
แฟนก็ช่วยนะ
โอ้นี่แหละครับเขาเป็นคนรับงานให้
สมบัติชิ้นแรก และก็ชิ้นสุดท้าย ห่วงรถปะเนี่ย
ไม่ห่วง ไม่เป็นไร
เอาจริงนะ
เออ
คือเจ็บเปิ้ลแรงมากเราออกรอบฟรีไปเลย
อะไรด้วยอะไร
ไม่แล้วพี่ไปทำอะไรเพิ่มมาบ้างให้มันปีดฟ้า
ก็มีบ้าง นิดนึงทำอะไร
แต่งเพิ่ม
เปลี่ยนกระจกเปลี่ยนไส้ไก่
ไส้กรอกพี่
ในจักรยาน
ทีมงานนะ
เป็นลูก
ก็ไม่รู้เรายังแกล้งกันอยู่
ยังไม่รู้ชะตากรรม
ภาพรายการ
ขายขา เดินทางมา หลายร้อยกิโล
ยังไม่รู้ชะตากรรมตัวเองนะ
तेरे बिना
ให้ทำอะไรก็ทำให้ทำอะไรก็ทำนะ
तो नहीं शिकवा नहीं शिकवा नहीं शिकवा नहीं तेरे बिना जिंदगी भी लेकिन जिंदगी।
พี่พี่อู๋ค่ะพี่เจี๊ยบ
พี่น้องครับ
เอออู๊ดมึงทำอะไรอยู่วะ
ก็เสร็จแล้วพี่
ฮะ
เสร็จแล้ว
เหรอเออกูขับรถปีนเกาะวะ
เลย
มันรถไม่ไม่เป็นอะไรเยอะหรอกแต่ว่ากูลงจากรถไม่ได้เนี่ยเออมึงบอกบอกทีมงานแล้วเอารีบเอารถออกมาเลยนะ
ได้ได้พี่
เออ
พูดจริงปะเนี่ย
ฮะ บอกขอเออเออ
โอเคเดี๋ยวไป
เออ พี่อยู่ไหน ไม่เป็นไรครับ มันคงเกลียดผมตลอดชีวิตแหละครับงานนี้
มาแล้วครับโอ้
เออพี่อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
เสียงเครียดเครียด
เหรอแล้วตัวพี่เป็นไรป่ะ
ถามก่อนนะครับ
เหรอแล้วรถเป็นไรป่ะ เออเนี่ยทีมงานกำลังไปแล้ว
โอ้ยน้ำตาเล็ดนะครับ สงสารเพื่อนหรือสงสารรถครับ
เหนื่อยที่นั่นอินเดียดิ
โอ้น่าเสียเลย
ใครเจ้าของรถครับ
เจี๊ยบเป็นไรบ้างครับ
ไปดูที่รถกันครับไปดูยังไม่เห็นผมมานี่ยังไม่เจอคนขับเลยนะ
น่าเสียว
โอ้ยรถสภาพนะ
รถพี่อยู่นี่ ไม่เป็นไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สุดท้ายเป็นเพียงเรื่องโกหก
ไม่พูดถึงเรื่องรถเลยอ่ะ
ขึ้นไปได้ไงอะพี่
นี่แหละครับมันขึ้นไปได้อย่างนี้แหละฮะ มันไปเฉียดรถสิบล้อนิดเดียว
เหยียบมาร้อยแปดอะแล้วเหยียบมาแล้วมันเหินขึ้นเนี่ย รู้โทรบอกไปแล้ว โกรธปะเนี่ย โทรไปไหน
โทรหาเมีย
อันนี้พี่ซ่อมให้เอาไหมมันมีประกันปะ
เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะซ่อมให้ เดี๋ยวรถพี่เจี๊ยบใช้ครับ ผมไม่เป็นไรก็โอเคนะแม่นะโอเคนะแบบกำลัง เจี๊ยบไม่เป็นไรนะ
เออ
เอาไหมครับ
เออ แม่ก็ขอโทษนะ
ดีไม่ตายอ่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
เอารถทีมงานไปใช้ก่อนเลยเขามีรถคันนึงเอาปะ เนี่ยเขามีให้ เอารถออกมาให้พี่อู๊ดหน่อยดิคันหนึ่ง ไม่โกรธนะ
เอาละครับ
นี่ไง เห็นไหมทรานส์ฟอร์เมอร์ครับพี่อู๊ดครับ พี่ขับไปทำงานได้เลย หุ่นยนต์ครับรถหุ่นยนต์ครับรถในอนาคตขอบคุณครับ
โอ้โห น่าประทับใจ
แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามตรงนี้ แล้วก็ปุ่มกระดิ่งกรุงกริ้งอันนี้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆฮาๆใหม่ๆของพวกเรานะคะ